สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ ฝากช่องบ่าวหรีดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ แซ่บๆ แกล้มกับผักสดครับ ผักสดเฮาก็มีนี่ครับ ผักกาดกรอบครับ กับทานตะวันอ่อนครับ แล้วก็มีแคบหมูครับ ที่เด็ดอยู่นี่ครับ กะปิพริกสด พริกขี้หนูอย่างดีนี่ครับพี่น้อง ออกดังทวนแน่นอนครับ พี่น้อง มา มา มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาครับ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ นี่ครับ ใส่พริกจักหน่อยครับ พริกป่นจักหน่อย เครื่องปรุงแนวอื่นบ่าวหรีดใส่หมดเลยครับ เหลือแต่พริกนี่แหละครับ พริกนี่บอกเลยครับ สุดยอดเผ็ดครับพี่น้อง มา มาครับ มาแซ่บบ่าวหรีดครับ พี่น้อง พู้นนะ อุ้ย เจ้านี่เพิ่นลูกชิ้นเน้นๆ ครับ ก๋วยเตี๋ยวบ่าวหรีดบ่ได้เฮ็ดเองเด้อครับ ซื้อเพิ่นมาครับ อันผักนี่จั่งมาจัดเองครับพี่น้อง พู้นนะ อุ้ย ยั่วๆ ลูกชิ้นเพิ่นให้หลายๆ ครับ เจ้านี่ครับ พู้นนะ นัวแล้วครับ บ่ต้องหยังหลายครับ ยับเข้าใกล้ๆ จักหน่อยครับ บ่ถึง พู้นนะ ลูกชิ้นเพิ่นแซ่บแซ่บเลยครับเจ้านี่ ผักกาดกรอบคือเก่าล่ะครับ อันนี้ออกกลิ่นหอมๆ นะครับ ของจังคั่นเฮ็ดกินหยังเกาะ กินเม็ดทานตะวันไหม เพิ่นให้หลายดีเจ้านี่ เส้นยั่วๆ แคบหมูกรอบดีดี เริ่มมักทานตะวันอ่อนแล้วครับ มันหอมดี คำใหญ่ๆ สุดยอดเลย พริกขี้หนูกับกะปินี่หอมดีเลยครับ พี่น้อง ถึงใจ ชามใหญ่ครับ ใส่มือนะครับ น้ำมันก็ข้นๆ ครับพี่น้อง ข้นดี คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ในคลิปหน้าบ่าวหรีดจะหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ บ่เจ็บบ่จนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ